เต่าทอง ชาแนลพี่น้องโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ใส่เลย
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บรรยากาศยามเช้า ใส่บาตรเสร็จพี่น้องดูท้องฟ้าโล่งโปร่งเลย ท้องฟ้าโล่งโปร่งเลยวันนี้พระอาทิตย์แผดจ้ามากเลยครับแดด ร้อนแรง ไม่รู้ว่าถ้าแดดร้อนแรงทั้งวัน น้ำ ท้องนาที่มัน พรำๆมาก็คงจะเหือดแห้งพี่น้อง ปีนี้ ความหวังของชาวนา ไม่รู้ว่าจะเป็นผลยังไงไม่รู้ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนปลายฝน ปลายกลางนี่ธรรมดานี้ก็กลางเกือบปลายแล้วฝนจะมาหรือเปล่านะครับ ก็เฝ้าดูติดตามนะเฝ้าติดตามดูตอนต่อไปนะครับว่า เกษตรกรชาวนาไทย อีสานตอนล่างจะเป็นยังไง ฝั่งที่ท่วมก็ท่วมจนเสียหายหมดเลยนะพี่น้องเนาะก็น่าสงสารน่าเห็นใจ อย่างน้อยก็ได้ทำบุญทำบุญใส่บาตรแล้วก็ สบายอกสบายใจ ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องนะ อธิษฐานจิตโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับสำหรับ คลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกันไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับอาลาบูบูลาบูบู ลาบูบูดูกล้อง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อ่าลุกเล็ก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 โอ้โหจะมัม จะมัมจะมัมจะมัมเป็น